สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้ เราจะมาคุยกันถึงแก่นสำคัญจากหนังสือเอ่อ The New Trading for a Living นะครับ เป็นฉบับปรับปรุงปี สองพันสิบสี่ ของดร Alexander Elder
ค่ะ ผู้เขียนเป็นจิตแพทย์มาก่อน แล้วผันตัวมาเป็นเทรดเดอร์ ซึ่งมุมมองเขาน่าสนใจมาก
ใช่ครับ โดยเฉพาะที่เขาบอกว่าความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียว แต่เป็นการรวมเอ่อสามอย่างเข้าด้วยกัน mind method แล้วก็ money
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดที่ดรเอลเดอร์เขาเน้นมาก ๆ คือ สงครามที่แท้จริงในสนามเทรดเนี่ย มันคือสงครามข้างในใจเราเองเนี่ยแหละ การควบคุมตัวเองสำคัญกว่าการพยายามไปควบคุมตลาด ซึ่งเราทำไม่ได้อยู่แล้ว
อืม จริงด้วยครับ ควบคุมตลาดไม่ได้
ค่ะ เนี่ยแหละคือหัวใจของ สามเอ็ม ที่พูดถึงเลย เป็นเรื่องของการอยู่รอดแล้วก็เติบโตในระยะยาว
น่าสนใจที่เริ่มจาก mind หรือจิตวิทยาก่อนเลยนะครับ เพราะเหมือนตลาดมันดึงอารมณ์เราง่ายมาก ทั้งโลภทั้งกลัว เอ่อ หรือบางทีก็เหมือนเล่นพนันไปเลย ดรเอลเดอร์ในฐานะจิตแพทย์ เขามองเรื่องนี้ยังไงเป็นพิเศษบ้างครับ
หรือปมบางอย่างในใจ
โอ้ลึกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ การตระหนักรู้ตัวเองเลยสำคัญมาก เครื่องมือที่เขาแนะนำมาก ๆ คือบันทึกการเทรดหรือ Trading Diary แต่ไม่ใช่แค่จดกำไรขาดทุนนะ ต้องลงลึกเลยว่าทำไมถึงเข้าทำไมถึงออก ตอนนั้นรู้สึกยังไง
เพื่อจะหารูปแบบ
ใช่ค่ะ หา pattern ความผิดพลาด หรือความสำเร็จของตัวเราเอง เขายังเปรียบเทียบด้วยนะคะว่า การต่อสู้กับความพ่ายแพ้ซ้ำๆในการเทรดเนี่ย มันคล้ายๆ กับการเลิกเหล้าในกลุ่ม เอ เอ เลย
อ๋อ Alcoholics Anonymous
ค่ะ แค่เปลี่ยนคำว่าแอลกอฮอล์เป็นการขาดทุน หรือเขาใช้แนวคิด Losers Anonymous เพื่อให้เรามีสติแล้วก็เอ่อโฟกัสที่การจำกัดความเสียหายก่อนเลย
การเปรียบเทียบกับ เอ เอ นี่เห็นภาพเลยครับ แสดงว่าต้องยอมรับปัญหาแล้วก็หาวิธีแก้ที่เป็นระบบจริง ๆ แล้วเรื่องที่คนชอบมองหากูรูเหรอครับ อันนี้มันเกี่ยวกับจิตวิทยาด้วยไหม
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ การมองหากูรูมันสะท้อนความไม่มั่นคงข้างใน ความต้องการทางลัด ดรเอลเดอร์ย้ำเลยว่า ไม่มีใครทำให้เรารวยได้หรอก เราต้องรับผิดชอบการตัดสินใจแล้วก็ผลลัพธ์เองร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้ก็ต้องมีเกราะป้องกันที่ดีก่อน
ถูกต้องค่ะ
ก็คือเรื่อง money management การบริหารความเสี่ยงนี้เอง
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าใจนิ่งอย่างเดียว แต่พลาดครั้งเดียวเงินหมด ก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน ดรเอลเดอร์เขามีหลักการเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เขามีกฎเหล็กให้เลย สอง ข้อ ชัดเจนมาก ๆ ค่ะ ข้อแรกคือกฎ สองเปอร์เซ็นต์หรือ the two percent rule ก็คือห้ามเสี่ยงขาดทุนในการเทรดแต่ละครั้ง เกิน สองเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนในพอร์ตตอนนั้นๆ
สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต
ค่ะ กฎนี้เหมือนป้องกันไม่ให้เราโดนฉลามกัดทีเดียวแล้วจบเกมไปเลย
แต่ถ้าตลาดมันผันผวนมากๆ แล้วเรายึด สองเปอร์เซ็นต์ตลอด มันจะทำให้เราพลาดโอกาสใหญ่ ๆ ไปหรือเปล่าครับ หรือเขามองยังไง
เขามองว่าเป้าหมายแรกสุดคือการอยู่รอดค่ะ กฎนี้ช่วยสร้างวินัยแล้วก็ลดผลกระทบทางอารมณ์เวลาขาดทุนหนักๆด้วย การพลาดโอกาสไปบ้าง ดีกว่าเสียเงินทุนทั้งหมดไปเลยนะคะ
อืม ก็จริงครับ
ส่วนกฎข้อ สอง คือกฎ หกเปอร์เซ็นต์หรือ the six percent rule อันนี้ไว้คุมความเสี่ยงรวมทั้งเดือนเลย คือไม่ให้ขาดทุนสะสมทั้งที่ปิดไปแล้ว บวกกับที่ยังเสี่ยงเปิดอยู่ เกิน หกเปอร์เซ็นต์ของทุนตอนต้นเดือน
อ๋อ คุมทั้งเดือนอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ ป้องกันการตายผ่อนส่ง แบบที่เขาเรียกว่าโดนฝูงปิรันย่ารุมกัดจากการขาดทุนเล็กๆ น้อยๆ แต่ติดๆกัน มันเปลี่ยนคำถามในหัวเราไปเลยจากมีเงินพอเทรดไหม เป็นเออเดือนนี้ยังเหลือความเสี่ยงให้เทรดได้อีกเท่าไหร่
ชัดเจนมากครับทำให้เห็นเลยว่าที่คนชอบพูดกันว่าทุนน้อยเลยเจ๋ง จริง ๆ อาจจะไม่ใช่เพราะทุนน้อยอย่างเดียว แต่เพราะไม่มีเกราะแบบกฎ สองเปอร์เซ็นต์กับ หกเปอร์เซ็นต์นี่แหละทำให้พลาดนิดเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
ใช่เลยค่ะ
การยอมรับขาดทุนตามแผน มันก็เหมือนเป็นต้นทุนทางธุรกิจปกติ ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไร
ถูกต้องที่สุดค่ะ พอเรามี mindset ที่ถูก มี money management เป็นเกราะแล้ว ทีนี้ก็มาถึงคำถามว่า แล้วจะหาโอกาสเทรดดีๆ ได้ยังไง ซึ่งก็นำไปสู่เรื่อง method หรือกลยุทธ์กับเครื่องมือค่ะ
ในส่วนของ method หรือวิธีการนี่มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ
ดรเอลเดอร์พูดถึงวิวัฒนาการของเครื่องมือนะคะ จากสมัยก่อนที่มันแพงเข้าถึงยากมาก มาถึงยุคนี้ที่เอ่อมีซอฟต์แวร์ดีๆ อย่าง stockcharts.com อะไรพวกนี้ทำให้รายย่อยเข้าถึงข้อมูลได้ดีพอๆกับมืออาชีพเลย แต่ต้องระวังประเภทซอฟต์แวร์นิดหนึ่ง เขาแบ่งเป็น toolboxes คือให้เครื่องมือมาให้เราวิเคราะห์เอง อันนี้เหมาะกับเทรดเดอร์จริงจัง
อือหือ
กับพวก black boxes ที่บอกแค่ซื้อๆขายๆไม่บอกเหตุผล อันนี้เขาบอกอันตรายคนเลี่ยงเลย
ไม่รู้ว่าข้างในคิดยังไง
ใช่ค่ะ กับพวก gray boxes ที่มันจะก้ำกึ่งไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ หัวใจสำคัญคือเราต้องเป็นคนวิเคราะห์และตัดสินใจเอง
ครับผม
แล้วในแง่เทคนิคการวิเคราะห์ล่ะครับ มีหลักการอะไรที่เขาแนะนำเป็นพิเศษไหม Momentum หรือ Volume แต่จุดสำคัญเลยคือ เขาเน้นการวิเคราะห์หลายกรอบเวลา หรือ multiple time frames
หลายกรอบเวลา ยังไงนะครับ
ค่ะ เช่นระบบที่เขาเรียกว่า triple screen คือใช้กราฟยาว อย่างเช่นกราฟรายสัปดาห์ เพื่อกำหนดทิศทางหลักก่อน จะได้ไม่หลงทางในภาพใหญ่
อ๋อ ดูกรอบใหญ่ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วค่อยมาใช้กราฟที่สั้นลง เช่นกราฟรายวัน เพื่อหาจังหวะเข้าออกที่มันแม่นยำขึ้น เหมือนเรากรองสัญญาณรบกวนระยะสั้นๆ ออกไปค่ะ เพิ่มความน่าจะเป็นให้สูงขึ้น
เข้าใจแล้วครับ สรุปคือการจะเทรดให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนตามแนวทางของดรเอลเดอร์เนี่ย ต้องผสมกันทั้ง สาม ส่วนเลย Mind คือคุมใจมีวินัย Money คือบริหารความเสี่ยง ปกป้องเงินทุน แล้วก็ Method คือใช้กลยุทธ์ ใช้เครื่องมืออย่างเข้าใจ บวกกับการจดบันทึกเรียนรู้จากประสบการณ์จริงไปเรื่อยๆ มันคือการเดินทางจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ทำสำเร็จแล้วจบ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเดินทางจริง ๆ ดรเอลเดอร์ประเมินไว้ว่า การจะเป็นเทรดเดอร์ที่เชี่ยวชาญเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาฝึกฝนเป็นพันๆ ชั่วโมงเลยนะคะ อาจจะ ห้า ปี สิบ ปี
โหนานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ พอเรามองว่ามันคือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น คำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนคิดก็คือ มีนิสัยอะไรสักอย่างเดียว จากที่เราคุยกันมาวันนี้ อย่างเช่น การเริ่มจดบันทึกการเทรดให้ละเอียดขึ้น หรือการลองเอากฎ สองเปอร์เซ็นต์มาปรับใช้อย่างจริงจังดู ที่เราสามารถเริ่มต้นลงมือทำได้เลย ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเป็นก้าวแรกเล็ก ๆ บนเส้นทางสู่ความเชี่ยวชาญนั้น โดยที่รู้ว่า เออ ความสม่ำเสมอในก้าวเล็ก ๆ นี่แหละ ที่จะสร้างความแตกต่างในระยะยาวได้จริง ๆ ค่ะ